สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอิเองครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกติ ฮานอยปกติรอบที่ผ่านมาเด่นเด้งบนล่างนะครับแต่เจาะไม่เข้าครับ7หลอนครับ 7 3 3รอบติดครับ287 287 971 07 7หลอนจริงๆครับ มันมาได้ ทำไมถึงเจ็บช้ำเหลือเกิน <laughs> มาแล้วมาอีกหลังจากที่หายไปนานมากพอเริ่มมา 2-3 ครั้งมาเรื่อยเลยครับ โอเคครับฟังการวิเคราะห์ ฮานอยปกติวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเด่นเด้งอยู่นะครับเด่นยังไม่หาเด่นมาบนล่างนะครับท่านมีเด่น เลขเด็ดอะไรไปมัดเด่นได้นะครับเดินมา2รอบติดเลยเนาะ2หรือ3รอบผมจำไม่ได้ละ2รอบนะเพราะว่าเมื่อวานก็36 36วันนี้เจาะพลาดครับเจาะพลาด เรามาฟังกันครับโอเคนะครับหลังจากที่ดูมาแล้ว ดูที่ผมดูสูตรระยะสั้นมาดูมา ประมาณ4รอบก็คือหน่วยล่าง ขอประทานโทษครับ หน่วยบนบวก10ล่าง หน่วยบนบวก10ล่างวันนี้ คือ1หน่วยบนบวก10ล่างได้1ครับและที่สังเกตครับตอนนี้เลขมันคงที่13อ่ะและเมื่อวาน13เมื่อวาน13 13ไหลเลย ก็มันพูดพร่ำทำเพลงครับจับ3เลย 13 13มันสลับกับมันสลับกับ1ครับแต่วันนี้มันน่าจะมาเจอกันแล้วมันจะมาพ่อกันวันนี้นะครับหลังจากที่มันห่างหายกันมานาน <laughs> มันจะมาพ่อกันวันนี้เนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวเจาะไปดูชุดเจาะกันครับ17เลยครับมาแล้วมาอีกได้ครับอย่าทิ้งครับ18ครับ19ครับ อ๋อลืม13อ่ะ13ครับ37ครับ73ดีกว่าไม่สวย 83ครับ93ครับ ก็ในเมื่อ ผมว่าทั้ง3ทั้ง1โอกาสเป็นไปได้ที่แต่ที่มันเดินอยู่คือ1แต่มันไม่คงที่อ่ะมันไปบนไปล่างเลย มันไปทั้งบนทั้งล่างเลย3 1ถ้า1ก็ตาม3อ๋อโอเควันนี้1 1มันอยู่บน1มันอยู่บนรอบที่1มันอยู่บนรอบที่ผ่านมานะครับวันนี้3ต้องอยู่บนครับหลักร้อยใส่3ครับ แต่ถ้าท่านไม่ชอบ1ท่านก็ลองเอา3ไปแทนนะครับแต่ไม่ต้องแทนนะเพราะผมเจาะให้แล้วหรือท่านมีเลขเด็ดท่านก็เจาะ นะครับท่านมีเลขเด็ดท่านก็มัดเอาไปเนาะท่านมีหรือท่านสูตรไหนที่ท่านเดินท่านก็ลองมัดเด่นผมไปครับเพราะว่าเด่นผมมา2รอบติดแล้วเนาะลองพิจารณาดูนะครับผม เนาะ ขอให้รวยครับขอให้รวยขอให้รวยทุกท่านยิ่งจะใกล้ ปีใหม่แล้วจะได้มีตังค์มาเลี้ยงครอบครัวนะครับเผื่อท่านใดกลับเดินทางกลับบ้าน จะได้รวยๆกันนะครับแต่ทั้งนี้ท่านอย่าลืมนะครับ เล่นอย่าง นักลงทุนนะครับอย่าเล่นอย่างนักพนันนะครับเพราะว่าการเล่นทุกหุ้นทุกหวยนะครับเว็บเขาไม่ได้แจกโล่เรานะครับ เขากินตังเรานะครับ <laughs> เล่นได้อันไหนรบกวนเลิกครับเล่นได้วันนึงเล่นได้ 2-3 หุ้นหรือหุ้น2หุ้นพอครับเลิกถอนนอนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเล่น ทุกหวยที่ผมลงนะครับเพราะว่า ทางเว็บไม่ได้แจกโล่เจ้ามือไม่ได้แจกโล่เรานะครับ <laughs> โอเคครับขอให้รวยฮานอยปกติครับออกผล 18:30 น.ครับ